ครับสวัสดีค่ะคุณตาเคนค่ะ
อ้าว สวัสดี
สวัสดีค่ะ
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 ค่ะ
พันลุงเว้นหยังวะ
ค่ะ
มาแต่หน้าพุ่นน่ะหน้าห้องไปเอาเกาะ
ค่ะ
บาดก็ไปใส่หม้องน้ำบาดก็มาเมื่อยไผเมื่อยมันเนาะ
ค่ะ
ยายก็นอนทางในบัดพอก็ไปนอนอยู่ทางแคร่อยู่ทางครัวก็หลับนี่ล่ะมีจีรีข้าวเที่ยงก็บ่ทันได้กินไผมัน
อืม
ฝันว่าอั่นพ่อใหญ่ตาเป็นไถนาอยู่ไถนาก็ลุยลุยอยู่มามามาไถนาซอยเฮาแหน่เพิ่นว่า
ค่ะ
เบิ่งข้อยสิลองเบิ่งว่า
ค่ะ
แนวเคยอันไถแต่เก่าเนาะไถไปแบบกล้วยมันย่างซ่าบัดกล้วยย่างซ่าเลยเอาแส้ฟาดจังซี่บ่ได้เอาแส้ดอกเอาเสียกนะ
เสียถาบ
ฟาด เอออยากให้มันย่างไว
ค่ะ
มันล้มล้มจังซี่มันล้มคุบลงอันขาหน้ามันน่ะ
คุกเข่าลงเลย
อืม
คูบเข่าลงบาดนี่ขาหลังก็ลงโยลงบาดหอยมันคือบ่ลุกเอาไปเอามาแล้ว
บ่หันใจ
เงือบเงือบเงือบไปเลยควายนั่น
โอ้ตาย
ตายเลย เออ บ้านเจ้าของมันซ้ำพุ่นละซ้ำต้นของยุ่มพุ่นละเยอะควายมาจังล้มเพิ่นว่าเจ้าของเบิ่งติว่าควายเจ้า
โอ้
มันน่ะมันบ่ลุกว่ะ
เขาเอิ้นมาใส่บ่
เออ
อืม
ว่าได้เหมือนบักใหญ่บาดเจ้าของเพิ่นนะ
ค่ะ
เออบ่ให้แล้วบ่ให้แล้วเฮ็ดควายเฮาตายจักสิว่าจั่งใด
จังไดก็บ่ให้แล้ว
ฮะ
จังไดเพิ่นก็บ่ให้แล้ว
บ่ให้แล้วจักสิไหมจังได
เพิ่นก็นำบ่บาดนี้
อย่าเมื่อไหนตัวอย่าเมื่อไหนเพิ่นว่า
อ๋อ
บ่ให้ข้อยเมื่อเจ้าจะให้ข้อยอยู่จังไดบ่ให้เมื่อบ่ได้ว่าซั่น
อืม
ค่ะ
คนเหมือนแฮงไหมก็บ่ว่าบ่ไหมก็บ่ว่าบ่ได้บ่ให้เมื่อควายเฮาตายคักปานนี้ว่าซั่น
อืม
เอ้อกูสิร้อยเมื่อแล้วไหมกูจังไดย่านแล้วขาแล้วตีก็ไปล่ะ
ค่ะ
แล้วเหมือนแฮง
แล้วเราเครียดแบบคักบ่
เออเครียดแฮง
ศูนย์อย่างคัก
บานก็เลยสิร้อยมาบัดนี้แล้วแนมเห็นแล้วแนมเห็นบานอย่าเมื่ออย่าเมื่อว่าพอเมื่อแล้วว่ะ
นำหายอีก
นำนำ
ค่ะ
นำนำกันเออไม่แรกๆน่ะของก็ลบหลีกแล้วเขาป่าก็โคตรเขาป่ามัน
โอ้ดีเมื่อ
เออ ดีดีมากแล้วก็นำ <coughs> เนี่ย
นำทันบ่
นำบ่ทัน
อ๋อ
เลยเมีย
นำบ่ทันเนาะ
นี่ล่ะ
ก็เลยรอดเนาะ
ฮะ
ก็เลยรอดไป
เออเมียขึ้นบ้านก็ได้ว่าโอ้ โอ้ยใครแน่ฝันบ่เมื่อยเมีย
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นมายังเมื่อยอยู่
ค่ะ
อืม
ย่านไม่เลี้ยงไม่เล่าฮะ
ตกใจ ตกใจ
ตกใจตัวเฮ็ดกล้วยเขาตาย
ตายก็ตายคาหม้องไถไปอยู่ดีตายลงคาหม้องเลย
เออนั่นล่ะ
อืม
เจ้าของมันก็ศูนย์บักใหญ่เดียวบัด
ค่ะ
ศูนย์คือสิขาทิ่มนี่แม่นบ่
ว้ายคือสิฆ่าสิตีกันแต่ว่า
บ่แม่นมีศูนย์ซะบ่คุณตาเคน
หอยสิบ่มีบ่
ตายก็ตายเนาะ
เออ แล้วก็สิบอกเลขพร้อมบัดนี้
ค่ะ
940เด้อ
เก้าสี่ศูนย์
ค่ะ 940
ผู้เฒ่าเด้อไถ
ผู้เฒ่าไถนาก็เป็นเก่าวะ
กล้วยมันก็ตาย
ค่ะ
ก็ศูนย์ตัวบาดนี้
ค่ะ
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 940นั่นน่ะ
ถ้วยก็เป็นสี่บ่ค่ะถ้วย
กล้วยก็เป็น4 ตายก็0
ค่ะ ค่ะ940 เนาะ
940 เออนี่ล่ะ
อืม
สามตัวเลย
สามตัวเลยสองตัวเลยคุณตา
สองตัวก็40
40 สองตัวก็40
เออ
ค่ะตัดเลนเอาเนาะ
ฮะ
ตัดเลนเอา
ตัดเลนเอา4090
เออว่า ก็ไล่อันสลับกันเอา
ค่ะ
ค่ะ
4994นั่นแม่ล่ะ
โอ้ค่ะค่ะ
แต่ว่าเก้านี่ก็สำคัญเด้คุณตาเป็นหัวลูกก็เป็นหกเด้
บ่ ฮะ
แม่น
เก้าเนาะ
เออ
ค่ะ
เฮ้ยอายุก็66ปี
อายุคุณตาก็
เออ เออ
66ปี
ค่ะอายุของคุณตาเคน66
ค่ะ
เออ
ปีเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเจ้าของพวกอันควายเพิ่นนั่น จักปีคุณตา
ก็สิ70กว่าอยู่หรอก
อันบ่จักว่า 70 เท่าใดเนาะ
จะมัน 7 เท่าไหร่ฮะ
จักมัน70 เท่าใดเนาะ
เขาบ่ฮู้แต่ว่า70ขึ้น
ค่ะ อืม
80ตา80
จังไดต่อบัดนี้คุณตา
ก็เท่านั้นแล้ว ไล่หากันบ่เห็นบ้านก็เลยให้เมียบ้าน
เมื่อขึ้นมายังอันตกใจอยู่
ฮะ
เออยังเมื่อยอยู่ความฝันน่ะ
ค่ะ
โอ้ยใครแท้ฝันว่า
ค่ะ
ค่ะ
ใครแน่มันเป็นฝันเพิ่นว่า
เออ
ค่ะ
ฝันกลางเว้นแสก
ยังเว้นแต่น่ะมากับยาย
ๆอ้อ
มาแต่แปลว่าคอผู้แดงกัด
แล้วฝันก็ล่ะ ใหญ่เนาะฝันดี กูเนี่ย
ค่ะ
ค่ะเรื่องราวความฝันของคุณตาเคนก็มีส่ำนี้เนาะ
เออก็ทำนี่
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันที่แบ่งปันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะคุณตาเนาะขอบคุณค่
เออ
ค่
ะ
อ่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณตาเคนเนาะค่ะเนาะ940 4994 4090ค่ะอายุของคุณตาเคนนี่66ปีค่ะ ประจำงวดวันที่1กันยายนค่ะ2567ค่ะเป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่คุณตาเคนนี่เพิ่นฝันว่าเอาควายไปไถนาค่ะแต่ว่าควายนี่ตายคาหม้องค่ะท่านผู้ชมล้มตายคาหม้องเลยเนาะค่ะเนาะ ก็เลยตีตัวเลขเป็น940ก็ซื้อตัดหน้าตัดหลังเอาวนเอาในนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังค่ะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าปอก็ขอฝากช่องเนาะค่ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นนวดเมตตามหานิยม นวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะ นมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญ เจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้าง แล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมา คือการปลุกเสกออกมานี่ สำหรับน้องช้าง นวดช้าง หรือเกี่ยวกับช้างนี่ คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสก็สามารถมีที่ไปบูชเทวดา เพิ่นรักสมรักษา เพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชา พวกค้าขาย หรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือน ถือเป็นสิริมงคลอันสูงสุด คือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณี บางท้องถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณี บางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อยู่ในตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณ คือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์ มีโชค มีลาภ มันค้ำชู มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้ว รู้สึกว่าผู้ใดมาก็ว่าดีขึ้นเบิดทุกอย่าง ค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถืก เขาก็งึดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ย ส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภ ค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์ที่มีชีวิตคนคู่บ้านคู่เมือง เมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่ช้าง ต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้าง ประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีเผิ้ง เผิ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกมันเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้าง น่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างศาลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมัน ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน่องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตา สงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวง เปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ